เพื่อนแสนดีมีลักษณะอย่างไง แน่นอนเพื่อนแสนดีเราทุกคนมีได้ พี่น้องอยากมีเพื่อนแสนดีไหมครับ
C G N T V.
สวัสดีครับ พบกับรายการ Living Life รายการที่เป็นพระพรสำหรับทุกๆคน ผมพรสรวง จิตต์แจ้งศิษยาบาลคริสตจักรตรังจะนำพระวจนะของพระเจ้าจากพระคัมภีร์หนึ่งซามูเอลบทที่สิบเก้าข้อหนึ่งถึงข้อที่เจ็ดนะครับ ผมให้หัวข้อวันนี้ว่าเพื่อนแท้มาแบ่งปันให้กับพี่น้องนะครับ
หนึ่งซามูเอลบทที่สิบเก้า ข้อหนึ่งถึงเจ็ด
ซาอูลตรัสกับโยนาธานราชบุตรและกับบรรดาข้าราชการทั้งหมดของพระองค์ให้ฆ่าดาวิดเสีย แต่โยนาธานราชบุตรของซาอูลพอพระทัยในดาวิดมาก และโยนาธานตรัสกับดาวิดว่า ซาอูลเสด็จพ่อของฉันหาช่องจะฆ่าท่าน เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เช้า ขอจงระวังให้ดี จงอยู่ในที่ลับซ่อนตัวไว้ และฉันจะออกไปยืนอยู่ข้างๆเสด็จพ่อในทุ่งนาที่ท่านอยู่ และฉันจะทูลเสด็จพ่อด้วยเรื่องของท่าน ถ้าฉันรู้เรื่องอะไรจะบอกให้ท่านทราบ โยนาธานทรงกล่าวชมดาวิดต่อซาอูลราชบิดาทูลว่า ขอพระราชาอย่าทรงทำบาปต่อดาวิด ผู้รับใช้ของพระองค์เลย เพราะดาวิดไม่ได้ทำบาปต่อฝ่าพระบาท และการงานของเขาเพื่อฝ่าพระบาทก็ดียิ่งนัก เพราะเขาเสี่ยงชีวิตของตน และฆ่าคนฟิลิสเตียนั้น และพระยาเวห์ประทานชัยชนะที่ยิ่งใหญ่สู่อิสราเอลทั้งปวง ฝ่าพระบาททรงเห็นแล้ว และทรงชื่นชมยินดี แต่ทำไมฝ่าพระบาทจะทรงทำบาปต่อโลหิตที่ไร้ความผิด โดยฆ่าดาวิดเสียอย่างไร้สาเหตุ ซาอูลก็ทรงฟังเสียงของโยนาธาน และซาอูลปฏิญาณว่า พระยาเวห์ทรงพระชนอยู่แน่ฉันใด ดาวิดจะไม่ถูกฆ่า และโยนาธานก็ทรงเรียกดาวิด ทรงเล่าถ้อยคำนี้ทั้งหมดให้เขาฟัง ทรงนำดาวิดเข้าเฝ้าซาอูล และดาวิดได้อยู่กับซาอูลอย่างแต่ก่อน
ในพระคำของพระเจ้าในพระคัมภีร์ตอนนี้เราจะเห็นว่าดาวิดกับโยนาธานนั้นเป็นเพื่อนที่เรียกว่าเป็นเพื่อนแท้กัน เป็นเพื่อนตายกันนะครับ เราก็ชอบคำคำนี้นะฮะ แต่บางคนนั้น ก็เป็นเพื่อนแท้ที่น่ารัก ขณะเดียวกันมีบางคนก็เป็นเพื่อนแท้ที่ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่นักนะฮะ เพราะว่าเขาอาจจะไม่ค่อยมีความหวานนะฮะ แต่โยนาธานเป็นคนที่น่ารักตรงที่ว่าเขาไม่ใช่เป็นเพียงแต่เป็นเพื่อนแท้ เขายังมีเป็นคนที่มีความหวานด้วย เราจะเจอคนบางคนนะครับ เพื่อนกัน รักกันแต่ ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่นะครับ วันนี้เรามาพูดถึงเพื่อนที่มีลักษณะแสนดีของดาวิดด้วยกันว่าเพื่อนคนนี้เป็นอย่างไรนะครับ พระคัมภีร์ได้บันทึกเรื่องของดาวิดว่าเมื่อดาวิดออกไปรบกับโกลิอัทนะฮะ ได้รับชัยชนะมานะฮะ คนหลายคนก็รักดาวิด ประชาชนก็รักดาวิด ยิ่ง ดาวิดทำงานมากขึ้นเท่าไหร่คนยิ่งรักมากขึ้นเท่านั้นเพราะดาวิดนั้นสม่ำเสมออยู่เสมอนะฮะดังนั้นเองเขาเป็นที่รักทั้งราชธิดาของซาอูลทั้งราชโอรสของซาอูลก็รักดาวิดเหลือเกินเพราะอะไรครับเพราะดาวิดเป็นคนน่ารัก ในจุดนี้นะครับก็อยากจะนำมาใช้กับตัวของเราก่อนที่จะไปเข้าบทเรียนของเรา ขอให้เราเป็นคนเหมือนดาวิดครับเป็นคนของพระเจ้าที่ทำอะไรก็มีแต่คนรักเราอยู่เสมอเพราะว่าเราทำความสำเร็จเหล่านั้นโดยพระเจ้านะครับและเมื่อเป็นแบบนั้นอะไรเกิดขึ้นเรามาดูข้อที่สามด้วยกันครับแล้วโยนาธานก็กระทำพันธสัญญากับดาวิดเพราะท่านรักเธออย่างกับชีวิตของท่านเองสังเกตในพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับ ดาวิดเองนั้นกับดาโยนาธานก็รักใคร่ผูกพันกัน ในข้อที่หนึ่งข้อที่สองของบทที่สิบเก้าบอกว่าซาอูลตรัสกับโยนาธานราชบุตรและกับบรรดาผู้รับใช้ของพระองค์ว่าให้เราทั้งหลายฆ่าดาวิดเสียแต่โยนาธานราชบุตรของซาอูลพอใจดาวิดมากและโยนาธานกับก็บอกดาวิดว่าซาอูลเสด็จพ่อของฉันหาช่องทางจะฆ่าเธอเสียเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เช้า ขอจงระวังตัวให้ดีจงอยู่เสียในที่ลับซ่อนตัวไว้ โยนาธานยึดมั่นในความจริงใจต่อดาวิดแม้รู้ว่าเสด็จพ่อไม่พอใจดาวิดแต่โยนาธานยึดมั่นในความรักแน่นอนโยนาธานไม่ได้กบฏต่อพ่อนะครับแต่โยนาธานนั้นกำลังปกป้องความจริง และเป็นการชะลอการที่พระเจ้าจะลงโทษซาอูลมากกว่า เพราะว่ายิ่งซาอูลจัดการกับดาวิดเท่าไหร่ครอบครัวของเขาจะยิ่งพังไปเร็วเท่านั้นดังนั้นเองมันเป็นสิ่งที่ชาญฉลาดของโยนาธานด้วยความรักที่เขามีก็ทำให้ครอบครัวนั้นก็ยืดอายุออกไปนะครับ โยนาธานรู้ว่าอะไรถูกต้องรู้อะไรคือความจริงเพื่อนแท้จะต้องยึดมั่นในความจริง ยึดมั่นในความจริงใจที่มีต่อกันและกัน นะฮะวันนี้คนที่อยู่รอบข้างเรา เห็นความจริงใจของเราหรือไม่ที่บางคนนะครับเขาอาจจะเป็นเพื่อนแท้ของเรา เขาสนใจเขายึดมั่นในความจริงเขาอาจจะเป็นเพื่อนที่ดีของกับเราแต่ขณะเดียวกันเราอาจจะไม่เข้าใจก็ได้แต่เขาเองก็ยึดมั่นในความรักนั้น พระคัมภีร์บอกว่ามีเพื่อนที่แสร้งทำเป็นเพื่อนแต่มีมิตรบางคนนะใกล้ชิดยิ่งกว่าพี่น้อง ในยุคนี้หลายคนแสร้งทำตัวเป็นเพื่อน นะเพื่อผลประโยชน์นู่นนี่นั่นแต่ขอบคุณพระเจ้าครับ หลายคนเข้ามาตีสนิทเพื่อทำธุรกิจ แต่หลายคนนะฮะ มีเรื่องอะไรก็คอยปกป้องกัน วันนี้โยนาธานคอยปกป้องดาวิดนะฮะคอยยึดมั่นในความรักที่เขามีต่อดาวิดวันนี้ เรารู้ได้ยังไงว่าเขาเป็นเพื่อนเราหรือเปล่าในวิกฤตการณ์ถ้าเขาปกป้องเรานั่นแหละครับเขาเป็นเพื่อนของเรา ถ้าเขาไม่ปกป้องเรา ไอ้นี่ก็ไม่น่าจะเป็นเพื่อนที่ดีเรียกว่าเป็นเพื่อนคบหากันได้เป็นคนรู้จักกันแต่จะเป็นเพื่อนคงไม่ได้เพราะว่าเพื่อนต้องปกป้องกัน อันที่สองนะครับนอกจากจะยึดมั่นในความจริงใจต่อกันสิ่งที่สองอย่างที่พูดไปแล้วก็คือยินดีปกป้องและช่วยเหลือกัน ยึดความจริง เพื่อนก็ต้องยึดความจริงนะครับเอาความจริงเป็นหลัก เพื่อนต้องไม่ตามใจกันนะ ถ้าเพื่อนตามใจกันไม่เรียกว่าเพื่อน เพราะอะไรครับเพราะถ้าตามใจกันก็รวมกันเราตายหมู่แยกกันอยู่เราตายเดี่ยวดังนั้นเองเราเองจะต้องเป็นคนที่ ยึดมั่นบนความจริงโยนาธานยึดมั่นเป็นความจริงรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรอะไรถูกอะไรไม่ถูกวันนี้เราหลายครั้งเราตามใจเพื่อน ขอบอกว่าการตามใจไม่ใช่ลักษณะที่ดีของคนของพระเจ้าไม่ใช่ลักษณะที่ดีของเพื่อนที่อยู่ร่วมกันในพระเจ้าเราเองต้องใช้ความจริงเสมอนี่คือความจริงนี่คือสิ่งถูกต้องเรายึดสิ่งนั้นอันที่สองก็คือยินดีปกป้องและก็ช่วยเหลือกันเขาปกป้องอย่างไร อย่างที่บอกแล้วนะครับพยายามปกป้อง เมื่อซาอูลพยายามจะฆ่าก็มาบอกดาวิดนะครับ อันที่สองนอกจากจะช่วยปกป้องแล้วก็คือชมเชยกัน ดาวิดชมให้ซาอูลฟังว่าดาวิดดียังไงบ้างโยนาธานชมให้ซาอูลฟังว่าดาวิดดียังไงบ้าง ข้อสามข้อสี่บอกว่า ฉันจะออกไปยืนอยู่ข้างข้างเสด็จพ่อในทุ่งนาที่เธออยู่ฉันจะกราบทูลเสด็จพ่อด้วยเรื่องของเธอถ้าฉันรู้เรื่องอะไรจะบอกให้เธอทราบโยนาธานกล่าวชมดาวิดให้ราชบิดาฟังทูลว่าขอพระราชาอย่ากระทำบาปต่อดาวิดผู้รับใช้ของพระองค์เลยเพราะดาวิดหาได้ทำบาปสิ่งหนึ่งสิ่งใดต่อฝ่าพระบาทไม่และการงานของเธอก็ปฏิบัติฝ่าพระบาทอย่างดี โยนาธานก็คอยชมดาวิดนะฮะพูดเรื่องดีๆให้ซาอูลฟัง นะครับเป็นเหตุให้ซาอูลรักดาวิดกลับมารักดาวิดแล้วก็มาดูแลดาวิด วันนี้นะครับเพื่อนกันก็ต้องพูดสิ่งดีๆของกันและกันเสมอ นะครับแน่นอนเขาอาจจะพูดเพราะหรือไม่เพราะไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่เวลาที่เขาพูดเรื่องของเราต่อคนอื่นเขาจะพูดเรื่องดีๆของเราไม่ใช่นินทาเรามาพูดเสียเสียหายหายเรื่องของเรานะครับเขาจะเรียนรู้จักในปกป้องเราในการพูดสิ่งดีๆของเราเขาจะไม่ไปใส่ไฟให้กับคนอื่นทำให้คนอื่นมองไม่ดีกับเรา นะครับ ต่อไปก็ยังคอยก่อยไกล่เกลี่ยนะครับอย่างที่เราอ่านไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับเมื่อรู้ว่าบิดาไม่พอพระทัยดาวิดก็พยายามกบ พยายามจะให้ดาวิดนั้นมีมีความดีความชอบข้อห้านะครับยังบอกว่า เธอเสี่ยงชีวิตของตนและประหารคนฟิลิสเตียและพระเจ้าทรงกระทำให้มีชัยใหญ่หลวงเพื่ออิสราเอลฝ่าพระบาททรงเห็นแล้วว่าเห็นแล้วและทรงชื่นชมยินดีฉะนั้นฝ่าพระบาทจะทำบาปต่อโลหิตที่ไร้ผิด ด้วยว่าด้วยการฆ่าดาวิดเสียอย่างปราศจากเหตุผลซาอูลทรงฟังเสียงโยนาธานและซาอูลปฏิญาณว่าพระเจ้าทรงพระชนอยู่แน่ฉันใดดาวิดจะไม่ถูกประหารและโยนาธานก็เรียกดาวิดและโยนาธานก็แจ้งเรื่องนี้ให้กับดาวิดทราบ นะครับดาวิดก็เข้าเฝ้าซาอูลและก็ได้ได้ได้ดูแลซาอูลอย่างแต่ก่อน จะสังเกตนะครับ เพื่อนแท้จะเป็นคนที่คอย จัดการเรื่องราวต่างๆให้กับเรา เพราะเขาหวังดีกับเราไม่ใช่จัดการเพราะว่าเพราะว่าเขาต้องการผลประโยชน์จากเราแต่จัดการเพราะเขาเห็นอกเห็นใจเราอยากจะช่วยเหลือเราและนั่นคือเพื่อนที่แท้เพื่อนที่แท้คอยปกป้องเพื่อนที่แท้คอยช่วยเหลือเพื่อนที่แท้คอยจะช่วยจัดการเรื่องต่างๆให้กับเราเป็นธุระให้กับเรายอมเหนื่อยเพื่อเรายอมลำบากเพื่อเรา วันนี้ถ้ามีคนประเภทนี้อยู่ใกล้ๆนะครับ ก็อย่าทำให้เขารู้สึกหมดกำลังใจให้กำลังใจกับเขาให้ความรู้สึกดีๆกับเขานะครับ วันนี้เราจะหาเพื่อนแบบนี้ได้ยังไงแน่นอนคนแบบนี้นะครับไม่ได้อยู่ห่างไกลหรอกครับเพราะพระเจ้าประทานคนดีๆให้อยู่รอบตัวเราเสมอดังนั้นเองเราก็ดำเนินชีวิตกับคนประเภทนี้ให้เกียรติเขาหน่อยนะครับ เอาละครับ เราจะช่วยเพื่อนของเรายังไง เอาละดาวิดจะช่วยโยนาธานยังไงเมื่อโยนาธานทำดีกับดาวิดเอาละครับดาวิดก็คอยปกป้องโยนาธานโยนาธานก็คอยปกป้องดาวิดแล้วขอบคุณพระเจ้าครับถ้าเราอ่านต่อต่อไปเราจะรู้เลยครับว่าดาวิดนั้นไม่ใช่เพียงแต่แค่ปกป้องโยนาธานดาวิดยังคอย เมื่อโยนาธานเสียชีวิตไปแล้วดาวิดยังคอยดูแลลูกหลานของโยนาธานด้วย นั่นมันเป็นเพราะสาเหตุที่เพื่อนแท้ยึดมั่นในความจริงต่อกันและยินดีช่วยเหลือปกป้องต่อกันและกันมันเป็นความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมมาก นะครับ วันนี้ จึงขอหนุนใจเราทั้งหลายนะครับถ้าเราอยากจะมีเพื่อนแท้เราก็เป็นเพื่อนแท้กับคนอื่นด้วยเช่นเดียวกัน และ เมื่อเราเป็นเพื่อนต่อกันและกันขอให้เราใช้ความจริงครับและคอยปกป้องกันและกัน แล้วแน่นอนครับเพื่อนแท้นั้นจะเป็นเพื่อนที่คอย ดูแลเราและเป็นประโยชน์กับเราตลอด ขอให้เราเป็นเพื่อนต่อกันและกันรักกันและกันดังที่พระคัมภีร์ได้สอนเราไว้ขอร่วมใจอธิษฐานครับข้าแต่พระเจ้า ชีวิตของโยนาธานและดาวิดเขารักกัน เป็นเพื่อนแท้ต่อกันด้วยความจริงใจและช่วยเหลือกัน คอยสนับสนุนกันเสมอ ขอพระองค์เจ้าโปรดอวยพรทั้งหลาย ที่จะ เป็นเพื่อนแท้ต่อคนอื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เป็น คนที่ตั้งใจ ทำสิ่งที่ดีต่อข้าพงหลาย โปรดให้ข้าพหลายมีสายตาเหมือนโยนาธานได้มีความกล้าเหมือนโยนาธานที่จะคอยปกป้องเพื่อนของข้าพงทั้งหลาย เพื่อข้าพหลายจะไม่ได้พลาดจากคนดีๆที่พระเจ้าได้ทรงเตรียมไว้ ขอพระองค์เจ้าให้ข้าพหลายใส่ใจเพื่อนสนใจความรู้สึกของเขา ไม่ทำให้ความรู้สึกดีของเขาหรือความตั้งใจดีของเขานั้นรู้สึกเจ็บปวดเพราะสิ่งที่ข้าพหลายทำ อธิษฐานด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนครับพี่น้องที่รักครับผมอยากจะเชิญชวนพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับและกดติดตาม YouTube และ Facebook ของ CGNtvthai นะครับแสดงความคิดเห็นหรือแบ่งปันพระพรที่ได้รับในช่องคอมเมนต์ได้นะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ